A B C D E F G จ้าเอเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆ มาพบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะชวนเด็กๆ ไปอ่านและเขียนภาษาอังกฤษกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปหยิบหนังสือภาษาอังกฤษมาเลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เจอหรือยังคะ จะมีรูปกระต่ายค่ะ ถ้าเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ จะเป็นตัว R ค่ะ พร้อมค่ะ R อ่านเสียงดังเลยนะคะ ต่อไปค่ะ R จะเป็น R ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ R ตัวพิมพ์เล็กนะคะเด็กๆ ต่อไปมาอ่านคำศัพท์กันค่ะ นี่คือกระต่ายใช่ไหมคะ คำศัพท์ก็คือ rabbit rabbit มีตัวอะไรบ้างคะ อ่านตามเลยค่ะ R A B B I T rabbit ค่ะ rabbit แปลว่ากระต่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคำว่า กระต่ายไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่าคำว่ากระต่าย กรอ อะ กระ ตอ อายอ ตาย ไม้เอก ตาย กระต่ายค่ะ ต่อไปนะคะ คำต่อไปก็คือ ring ring แต่ตัวอะไรหายไปคะ ยังไม่ได้เขียน ตัว R ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนทับรอยปะก่อนนะคะ ตัว R ค่ะ ลากเส้นตรงลงมานะคะเด็กๆ แล้วก็ลากขึ้นไป โค้งออกมา แล้วมาอ่านกันเลยค่ะว่ามีตัวอะไรบ้าง R I N G ring แปลว่า แหวนเก่งมากค่ะ เรามาเขียนคำว่าแหวนกันเลยนะคะคำว่าแหวนก็จะมีสระแอก่อนนะคะเด็กๆ สระแอก่อนเลย ตามด้วยหอหีบค่ะ แล้วก็วอแหวนนะคะ นอหนูค่ะ อ่านว่าแหวนนะคะ ring แหวนอ่าต่อไปนะคะ คำศัพท์ต่อไปค่ะนี่คืออะไรคะเด็กๆหนูใช่ไหมคะอ่าหนูคำว่า หนูภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะ ว้าวเก่งมากเลยอ่านว่า rat rat แปลว่าหนู มีตัวอะไรบ้างคะ ตัว R A T แต่ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆเขียนอะไรก่อนคะ เขียนตัว R ค่ะ ลงมือค่ะ R แปลว่าหนูใช่ไหมคะคำว่าหนูเขียนตัวหอหีบก่อนเลยค่ะหอ นอ อู หนูอ่านว่าหนู rat แปลว่าหนู อ่าต่อไปค่ะคำสุดท้ายอันนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆภาพดอกกุหลาบใช่ไหมคะภาษาอังกฤษคืออะไรนะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า rose rose มีตัวอะไรบ้างคะ R O S E rose แปลว่าดอกกุหลาบค่ะเขียนตัวอะไรก่อนเลยคะเขียนตัว R ตัว R เสร็จแล้วเรามาแปลเป็นไทยค่ะแปลว่ากุหลาบนะคะเด็กๆเขียนว่ากุหลาบนะคะ อ่าก็อุกุ หอหีบค่ะหอลอ อา บอ ลาบ กุหลาบอ่าคราวนี้มาทบทวนอีกค่ะมาทบทวนกันอีกนะคะ คำนี้อ่านว่า rabbit แปลว่า กระต่ายต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่า ring แปลว่า แหวน ต่อไปค่ะ rat แปลว่าอะไรคะแปลว่าหนู ต่อไปค่ะคำสุดท้าย rose คือกุหลาบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปเขียนคำศัพท์ที่แปลเป็นภาษาไทยนะคะเด็กๆตามคุณครูนะคะ เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูหน่อยบ๊ายบายไปก่อนค่ะ